Hi kids, welcome to study with Teacher Som นะคะ Today I want to teach you about math subject นะคะ Teacher Som จะมา explain ให้นักเรียนได้รู้ถึง three topic นะคะ โอเค Are you ready? นะคะ Math subject นะคะ The first topic number one even or odd นะคะ เรื่องของจำนวนคู่จำนวนคี่นะคะ Topic number two นะคะ place values ค่าประจำหลักนะลูกนะ ค่าประจำหลัก Number three extended forms รูปกระจายคือการเขียนตัวเลขในรูปกระจายนะคะ มาเรามาเริ่มกันเลยนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาใน topic แรกของเรานะคะ Even or odd จำนวนคู่จำนวนคี่นะลูกนะ นักเรียนพอจะทราบไหมคะว่าจำนวนคู่จำนวนคี่มีลักษณะเป็นแบบไหน หนูพอจะรู้ไหมว่าเลขคู่เลขคี่มีลักษณะเป็นแบบไหน เรามากันเป็นคู่หรือเรามากันคนเดียวนะคะอ่ะโอเค teacher จะยกตัวอย่างให้เราดูนะลูกนะ Look at on the whiteboard เลยนะคะอ่า Look at on the whiteboard นะคะ I have box นะคะ one box I draw about heart นะคะ I draw about heart อ่ะนักเรียนลองเขาสิคะว่ามี how many heart one two and three นะคะ นักเรียนลองจับให้เป็นคู่สิคะ อะไรที่เป็นคู่นะคะ จะมีสองขึ้นไปนะคะ อะไรที่เป็นคู่จะมีสองขึ้นไป อันนี้จะเป็นจำนวนคู่หรือจำนวนคี่ดีลูก อ่า ได้ละหนึ่งคู่นะคะ อันนี้เป็นเศษนะคะ แสดงว่าตัวอย่างที่teacher ส่งให้เราเป็นจำนวนคู่หรือจำนวนคี่คะ อ่า เป็นจำนวนคี่นะคะ ตัวอย่างที่teacher ส่งให้เราเป็นจำนวนคี่นะ อ่าจำนวนคี่นะคะ เขียนไว้ก่อนนะคะ ตัวอย่างตัวต่อไปนะคะ ดูสิคะว่าเราจะได้เลขคู่ไหมนะ อ่า I draw the circle นะคะ I draw the circle อ่า I draw the circle อ่ะ everyone เขาสิคะเขา in your mind ว่ามี how many circle นะคะ how many circle on my box นะคะ in my box one two three four five six seven and eight นะคะ แล้วเรามาหา partner ให้ circle ของเราว่าจะเป็นจำนวนคู่หรือจำนวนคี่ลูกมาอ่าเลขคู่ที่หนึ่งนะคะ คู่ที่สองมีคู่ไหมอันนี้ คู่ที่สามและคู่ที่สี่อันนี้จะเป็นจำนวนคู่หรือจำนวนคี่ลูก ในเมื่อทุกอย่างมีคู่หมดนะคะ ทุกตัวมีคู่หมด อันนี้เราจึงเรียกว่าจำนวนอ่าจำนวนคู่นั่นเองนะคะ อ่ะอีกสักหนึ่งตัวอย่าง อีกสักหนึ่งตัวอย่าง อีกสัก one example นะคะ อีกสัก one example อ่ะ I draw star นะคะ I draw star อันนี้เป็นจำนวนคู่หรือจำนวนคี่ลูกมาแค่หนึ่งเท่านั้น อ่า เยี่ยมมาก very good นะคะ good job อันนี้เป็นจำนวนคี่นะคะจำนวนคี่ โอเคนะคะ Teacher จะ explain short explain นะลูก the first topic นะคะ even or odd นะคะจำนวนคู่หรือจำนวนคี่ การที่มันจะเป็นจำนวนคู่จำนวนคี่ได้นั้นนะคะ topic นี้มันจะ easy for you มากนะลูกนะ เราจะต้องรู้จักจับคู่ เราจะต้อง separate ให้ออกว่ามันมีคู่ไหม มันมีกลุ่มอยู่ไหมนะคะอ่ะ teacher จะ explain นะคะใน topic ต่อไปนะคะ ใน topic ต่อไปเลยนะคะ place values นะคะ ค่าประจำหลักอ่าตอนนี้ we study grade two เรา study grade two นะคะ เราจะเรียนอยู่ในหลักร้อยนะคะ หลักร้อย I explain นะ Look at on the whiteboard นะคะ three hundred ninety-two นะคะ I give you uh, three number นะคะ three nine and two นะคะ We read together three hundred ninety-two นะคะอ่ะเรื่องค่าประจำหลักมันจะ easy มาก ถ้า you make understand นะคะ ถ้า you make understand นะอ่ะนักเรียนมาดูค่าประจำหลัก เลขสองเนี่ย จะมีค่าประจำหลักอะไรคะอ่าค่าประจำหลักหน่วยนะคะ ค่าประจำหลักหน่วยในภาษาอังกฤษเราเรียกว่า ones นะคะ ค่าประจำหลักหน่วยนั่นเองนะ หลักหน่วยนะคะ หลักหน่วยอ่ะเขียนหลักให้ด้วยอ่าหลักหน่วยนะคะอ่ะต่อมา nine ล่ะคะ nine จะอยู่ในค่าประจำหลักไหน nine จะอยู่ในค่าประจำหลักไหนลูก ค่าประจำหลักสิบนะคะ หลักสิบอ่านะคะต่อมา number three นะคะ จะอยู่ในค่าประจำหลักไหนคะ ค่าประจำหลักอะไรเอ่ย หลักหน่วย หลักสิบ แล้วก็หลักร้อยนะคะ ค่าประจำหลักร้อยอ่านะคะ เรื่องของค่าประจำหลักจะ easy หน่อยนะคะ start เวลาเขา start ที่ตัวสุดท้ายนะคะ หลักหน่วย หลักสิบ และหลักร้อยนะคะ ใน worksheet ของเรานะคะ มีเป็นลักษณะแบบนี้ ใน worksheet ของเราจะเป็นลักษณะอ่าเจ็ดร้อยหกสิบสองอ่า underline นะคะ โจทย์จะถามว่าตัวเลขที่ underline นั้นมีค่าประจำหลักเท่าใดนะคะ มีค่าประจำหลักเท่าไหร่นะคะอ่า เจ็ดร้อยหกสิบสอง underline ด้วย number six ข้อนี้ค่าประจำหลักเท่าไหร่คะ ค่าประจำหลักเท่าไหร่เอ่ย อ่ะ เป็น หก ก็เท่ากับ หกสิบ นะคะ ข้อนี้ topic นี้จึงจะค่อนข้างจัดอยู่ในเกณฑ์ที่ว่าง่ายเลยทีเดียวนะคะ ถ้าเราสามารถแยกออกได้นะคะหลักหน่วยหลักสิบหลักร้อยนะคะ you know by yourself นะคะ ค่อนข้างจะ easy นะ Teacher จะ continue ต่อใน topic ที่ สาม นะคะ topic ที่ สาม ว่าด้วยเรื่องของ extended form นะคะ รูปกระจาย รูปกระจายนะคะ ยกตัวอย่างเช่นเอ๊รูปกระจายเป็นยังไงนะ Teacher give your number นะคะ ให้เราอ่ะ two hundred อ่า marker is not good นะ two hundred and ninety ninety what what number do you ninety-one นะคะ two hundred and ninety-one Teacher บอกว่าให้นักเรียนไปเขียนในรูปกระจายนะคะอ่ะมาดูก่อนรูปกระจายจะกระจายแบบไหนนะนะคะ ตรงนี้เป็นหลักหน่วยนะคะหนึ่งหลักหน่วยสามหลักสิบมีค่าเท่ากับ สามสิบ แล้วนะสองหลักร้อยมีค่าเท่ากับ สองร้อย Teacher ให้เราเขียนในรูปของกระจายนะคะ หนูก็เขียนก่อนนะคะสองอยู่ในหลักร้อย สองร้อย plus อะไร plus สามสิบ thirty อ่าหนึ่งอยู่ในหลักหน่วยมีค่าเท่ากับหนึ่งนะคะ เท่ากับหนึ่งอ่าแบบนี้เราเรียกว่ารูปกระจายนะคะ หรือ teacher ให้อีกสักหนึ่งตัวอย่าง อีกสักหนึ่งตัวอย่างนะคะ six hundred and เอ่อ twenty-nine อ่ะ six hundred and twenty-nine นะคะ เขียนในรูปกระจายเขียนยังไงคะอ่า six hundred เหรอก็ six hundred and twenty and nine นะคะ แต่ถ้าโจทย์ให้มาในรูปกระจายให้ให้เราเขียนจำนวนเต็มหนูจะทำยังไงอ่ะโจทย์ให้หนูมาแบบนี้อ่า seven hundred and ten and one ให้นักเรียนเขียนจำนวนเต็ม หนูจะเขียนได้เท่าไหร่คะอ่าคือเจ็ดร้อยสิบเอ็ดนั่นเองนะคะเจ็ดร้อยสิบเอ็ดนั่นเองอ่ะนะคะ ในสาม topic ของวันนี้ไม่ยากจนเกินความสามารถของเราไปนะคะ Teacher ทำคลิป explain ที่ short มากๆนะคะ อธิบายสั้นๆ แล้วเราเมื่อเปิดเทอมแล้วแล้วเราจะกลับมาเรียนทบทวนใหม่นะคะ ในหนังสือนักเรียนได้หนังสือกลับไปแล้ว นักเรียนสามารถไปอ่านทบทวนในหนังสือได้หรือทำแบบฝึกหัดในหนังสือเราได้นะคะ ในหนังสือเรียนเรามีแบบฝึกหัดให้ทำนะคะ ถ้านักเรียนมีเวลาว่างหลังจากที่ทำ worksheet ที่ teacher ส่งให้ไปนั้น นักเรียนสามารถอ่านหนังสือทบทวนแล้วก็ทำใน workbook ของเราได้นะคะ แล้วเราเจอกัน คลิปหน้านะลูกนะ Take care yourself นะคะ งดไปในพื้นที่เสี่ยงนะคะ Stay at home. See you. บ๊ายบายค่ะ